ค่ะก็งานวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเป็นโครงการพิเศษซึ่งทางพิสุเองร่วมกับหงทอง ดอทคอม นะคะก็อยากจะช่วยเหลือสังคมในส่วนที่มันอาจจะไม่ได้มากแต่ว่าเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งกับสถานการณ์แบบนี้ในช่วงนี้ช่วย ผู้ที่มีอาชีพแล้วก็มีรายได้น้อยนะคะเบื้องต้นที่ใกล้ๆตัวก็แบบเป็นแท็กซี่เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ได้ให้เงินช่วยเหลือเขา เล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็เราก็แจกเป็นลอตเตอรี่ให้ไปลุ้นโชคกันด้วยนะคะแล้วก็แนะนำช่องทางที่ทางหงทองเนี่ยเปิดโอกาสให้ทุกๆคนได้มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็สามารถหาหารายได้เพิ่มเติมจากที่มีอยู่แล้วนะคะ โดยการอาจจะแบบ เป็นค่าคอมมิชชั่นเป็นการบอกต่อหลายๆคน ให้แบบเพิ่มเพื่อนหรือว่าหรือกดไลค์กดแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการ เพิ่มรายได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไร จริงๆแล้วก็ตรงนี้ต้องมามาคุยกับทางบริษัทนะคะเดี๋ยว จะต้องมีการลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะหารายได้
ใช่ใช่ค่ะ ไม่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะอยากขายลอตเตอรี่นะแต่ว่าอาจจะต้องแบบเอาเงินแล้วไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็ไปไปตั้งแผงหรือไปขี่จักรยานขายหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงเนี้ยเราสามารถที่ถ้าอยากขายเราก็สามารถบอกต่อคนให้ให้เพิ่มเพื่อนหรือว่าสแกนเข้าไปในเว็บไซต์ของหงทอง ดอทคอม ได้หรือว่าใน ไลน์ หรือโทรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าสะดวกสบายมากขึ้น
สะดวกสบายมากค่ะ
เรียกว่าขายง่ายซื้อง่ายด้วย
คือ ขายง่ายแล้วก็ซื้อง่ายแล้วก็พี่บอกเลยว่าพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าโอ้โหตัวยงเลยกับการซื้อลอตเตอรี่ทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะงวดงวดหนึ่งพี่ก็แบบว่าพี่ก็ซื้อเยอะอะแต่พอพี่มาเจอหงทองพี่รู้สึกว่าเออพี่พี่ save ตังค์ไปเยอะนะ
อืม
แล้วก็จ่ายน้อยกว่าแต่ว่าได้ลอตเตอรี่มากกว่าเดิมอะไรเงี้ยมันก็พี่ก็ happy อ่ะไอ้เรื่องถูกไม่ถูกมันก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคนะ แต่บางทีแบบว่าพี่โพสต์เลขโพสต์อะไรไปก็ก็ไม่ได้หมายความว่าให้คนมาซื้อตามพี่นะแต่พี่ก็อยากบอกช่องทางว่าเอ้ยตรงนี้นะซื้อได้ถูกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าคือสิ่งที่เราชื่นชอบคือทำให้เราเป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่าครับเนี่ย
แล้ว <laughs> เขาก็คงเห็นว่าเออมันใช่แล้วตัดเสื้อไว้มันสวมสุนารีมันลงตัว ก็ทางทางหงทองก็คงเห็นแบบนั้นนะเพราะว่าด้วยความที่เราก็ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งจะต้องมาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของของเอ่อบริษัทหงทองที่ขายลอตเตอรี่ออนไลน์นะบังเอิญทางผู้ใหญ่ท่านก็เห็นว่าเออเราเป็นคนที่แบบว่าซื้อลอตเตอรี่แล้วก็มีข่าวเรื่องพวกนี้อยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยน่าจะเข้าใจในการสื่อสารแล้วบอกต่อคนได้ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าคือต้องบอกว่ามันมันเป็นการขายออนไลน์ที่ถูกกฎหมายนะคะมันถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวสุเองก็จะมาเป็นตรงนี้จะมารับงานตรงนี้สุเองก็ต้องดูว่าถ้ามันผิดกฎหมายหรือไม่ถูกต้องเราก็ไม่ทำอยู่แล้ว
อืม
นะคะ
ตอนเขาติดต่อไปนี่แบบทันทีเลยใช่ไหม
อุ้ยเราก็จะอุ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยก็มีเพื่อนๆก็ยังแซวโอ้ยเจ๊นี่แกเนาะอะไรอย่างเงี้ยซื้อลอตเตอรี่อ่ะโพสต์เล่นๆบ้าๆบอๆวันหนึ่งก็ได้มาเป็นแบบว่าพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกอะไรก็เกิดขึ้นได้ในยุคปัจจุบันนี้มันมันเหมือนกับว่าโลกโซเชียลการการช็อปอะไร
เดือนเออ อ่าฮะ
ทางออนไลน์มันมันมันมีความจำเป็นมาก
แสดงว่าอย่างนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ก็อาจจะหนักขึ้นไหมฮะเจอแหล่งถูกเจอแหล่งเลขที่อยากต้องการอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่หรอกก็เล่นปกติ
อ่า
เล่นปกติอะค่ะนอกจากว่าคนคนเล่นเอาพูดภาษาชาวบ้านคนเล่นหวยอะนะ
อ่า
คนเล่นหวยอะถ้างวดไหนมั่นใจเขาจะทุ่ม
อืม
ถ้างวดไหนไม่มั่นใจก็ save แล้วอย่างตัวพี่เองอะพี่ซื้อถ้าสมมติว่าสามงวดซื้อมาเอ๊ะจากที่ถูกบึ้ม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 นะพอสักสามงวดมันเริ่มถูกน้อยลงเนี่ยพี่จะแผ่วแล้วแสดงว่าช่วงนี้ดวงเราไม่ดี
อ๋อ
อ่าได้มาเยอะแล้วก็เราก็ต้องรู้จักอะรู้จักแผ่วรู้จักอะไรเงี้ยถ้าช่วงไหนที่มันมันได้วืบวืบวืบเราก็อาจจะแบบเออเน้นหน่อยเพราะว่าแสดงว่าขาขึ้น
แต่เหมือนก่อนหน้านี้ทางพี่สุเองก็เหมือนตื่นเต้นไปสักพักหนึ่งใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ใช่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าไม่ไม่ค่อยถูกถูกแต่น้อยอะไรเงี้ยด้วยความที่ซื้อเยอะแต่เอ๊ะมันถูกแค่นี้แสดงว่าดวงเราไม่ดีแล้วเราก็ซอฟต์ลงมา
หยุดไปกี่เดือนกี่งวด
ก็ประมาณประมาณสี่งวดเหมือนกันนะสองเดือนใจแทบขาดนะ <laughs> แต่แต่พี่ไม่ไม่ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนซื้อตามเรานะคะอย่างพี่พี่โพสต์เลขไม่ได้หมายความว่าพี่บอกเลขหรือพี่ใบ้เลขนะแต่พี่พี่ก็อย่างที่บอกอะยิ่งตอนเนี้ยมาอยู่กับหงทองด้วยพี่ก็อยากแนะนำว่าช่องทางที่มันซื้อแล้วไม่ถูกหักอะไรเลยถูกเลขสองตัวเขาโอนให้สองพันเลยเงี้ยหลังหวยออกชั่วโมงกว่าๆเขาก็โอนตังค์ให้แล้วอย่างเงี้ยคุณจะถูกหกล้านเขาก็โอนให้หกล้านเนี่ยมันก็ยิ่งง่ายนะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ่อเลขดังๆที่แบบเราอยากสมมุติว่าพี่พี่ชอบเลขสี่หกแปดเลขที่พี่ตามมาเลขพ่อพี่นะแล้วมันบังเอิญมันเป็นงวดที่แล้วมันดังมาก
อืม
งวดที่แล้วหรืองวดก่อนนะหน้านั้นนะดังมากซึ่งถ้าถามว่าถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนพี่หาซื้อไม่ได้นะหรือถ้าซื้อได้จะต้องซื้อแพงมาก คือแบบใบหนึ่งแบบโอ้โหร้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้หรือบางทีสองร้อยกว่าพี่ก็เคยเจออ่ะทีนี้ พอมาอยู่ตรงเนี้ย พอเลขเข้ามาปุ๊บ แอดมินก็จะส่งข้อความมาให้แล้วมีเลขเข้ามาใหม่นะคะกับทุกๆคนนะไม่ใช่เฉพาะพี่ที่เป็นสมาชิกอะค่ะ เราก็ต้องรีบเข้าไปแล้วเข้าไปพิมพ์ มันก็ถ้ามันมีมันก็ขึ้นมาเราก็ได้แล้วแต่ถ้าเข้าช้าก็หมดนี่แหละเพราะเลขดังใช่ไหมคะ
พี่สุคะพี่สุมาเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยเวลางวดต่อไปเวลาถูกเงี้ยพอโพสต์กลัวไหมคนจะมองว่าเอ๊ะเป็นการโปรโมทหรือเปล่าคะพรีเซนเตอร์
มันง่าย อ่า คือมันมันจะมีแบบนี้นะ ที่เราโปรโปรโมทในส่วนที่เราโปรโมทก็คือโปรโมทแต่ในส่วนที่มันเป็นส่วนตัวของพี่พี่คิดว่าคนดูแยกออกค่ะเพราะว่ามันจะมีคลิปที่มันพี่ไปทำของพี่เองอะ พี่ทำของพี่เองอะ ที่แบบเฮ้ยพี่ถูกของพี่พี่ก็ลงของพี่เองอะไรอย่างเงี้ย ทางบริษัทไม่ได้เกี่ยวว่าเออพี่สุเอาไปลงให้หน่อยนะโน่นนี่นั่นมันไม่ได้เกี่ยวกันมันเป็นส่วนที่แบบว่าพี่อยากลงของพี่พี่ก็ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ